ท้ายสุดเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอ
ค่ะ
ให้ดูคลิปได้รอบเดียวนะ
อืม
เป็นกรณีที่ชายคนหนึ่ง เอามีดไปฟันทำร้ายหัว ใช่ไหมน้องไบร์ท
หมาพิษบู
กับหน้าหมาพิษบู2 ตัว
ค่ะ
ที่สุราษฎร์ธานีเนี่ย เหตุการณ์นี้เอาอีโต้ไปเลยนะ ทราบในเวลาต่อมาตัวหนึ่งชื่ออ้วนอายุ2 ขวบเพศเมีย มีแผลฉกรรจ์ที่หัวกับใบหน้าหมาหลายแห่ง อีกตัวชื่อเจ้าเงาะอายุ2 ปีเพศผู้ ถูกฟันที่หัวเป็นทางยาวไปถึงต้นคอ ที่มาที่ไปนำเสนอไปเมื่อวานว่าเจ้าของสุนัข อยู่ปากซอยได้รับแจ้ง แล้วก็กลับมาดูก็เลยไปแจ้งความ ขอให้ตำรวจออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุก็คือนายสุรสิทธิ์ซึ่งเป็นน้าชายของสามีมารับทราบข้อกล่าวหาทารุณกรรมสัตว์ท่านผู้ชมฮะ นี่ ยับเยินแบบนี้เลย
อืม
พิทบู
ค่ะ
สุรสิทธิ์บอก ผ่านคนที่เป็นพยานมาบอกเล่าก่อนหน้าจะทำมองว่า เขามาบอกว่าเดินผ่านแล้วมันกระโจนกางเกงขาดจะกัด
ใช่ให้ย้ายหมาไปไว้ที่อื่นเพราะหมาเนี่ยกีดขวางทางเดินคือกำลังเดินผ่านแล้วหมามันกระโจนกัดกางเกงขาดค่ะแล้วในเวลาต่อมาก็เลยเอามีดเนี่ยไปฟันหมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะ ในเวลาต่อมาสุรสิทธิ์เข้าพบพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนใช้มีดทำร้ายหมาทั้งสองตัวจริงแล้วก็แจ้งความประสงค์ให้ดำเนินคดีกับเจ้าของหมาด้วยเพราะเขาอ้างว่าตัวเขาก็ถูกกัดได้รับบาดเจ็บค่ะ
แล้ว
ในเวลาต่อมานักข่าวโทรศัพท์ไปคุยนะคะถามถึงที่มาที่ไปคุณสุรสิทธิ์บอกผมก็อยากจะขอโทษสังคมนะที่ทำให้เรื่องนี้บานปลายคือสภาพทางที่จะเดินไปที่บ้านหลังเนี้ย มันจำเป็นต้องผ่านจุดที่เจ้าของเขาล่ามหมาไว้คือจริงอยู่หมาเนี่ยมันถูกล่ามเอาไว้ก็จริงแต่เวลาผมจะเดินเนี่ยมันต้องผ่านตรงเนี้ย ต้องผ่านตรงนี้มา2 ปีเวลาเดินผ่านมันก็เห่าไม่เคยถึงขั้นมันกัด
แต่วันเกิดเหตุมากัดแล้ว
แต่วันเกิดเหตุ มันกัด แล้วก็เคยคุยกับเจ้าของแล้วเขาก็รับปากว่าจะย้ายหมาแต่ที่สุดก็ไม่ยอมย้าย
เป็นห่วงลูกสาว
ลูกสาวยังเรียนอยู่และปกติเนี่ยหยุดเรียนเสาร์อาทิตย์จะมาอยู่กับผมที่บ้านลูกสาวก็กลัวไม่กล้าเดินผ่าน ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าที่ทำมันเกินกว่าเหตุอยากขอโทษสังคมแต่ก็อยากจะให้สังคมเห็นใจผมบ้าง
ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยสัตวแพทย์จากโรงพยาบาลสัตว์เข้ามาติดตามอาการของเจ้าอ้วนกับเจ้าเงาะ แนะนำว่าส่งต่อเถอะเอาไปแอดมิทที่โรงพยาบาลสัตว์เพื่อดูแลรักษา
จะได้ทันท่วงทีถ้าเกิดอะไรขึ้นค่ะคือเจ้าอ้วนอ่ะมันโดนฟันเข้าลิ้นนะคะแล้วกรามมันหักเลยค่ะคือกินอาหารไม่ได้นะคะ
คืออาการมันดูแล้วสาหัสเนี่ย ทิ้งภาพนี้ไว้ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
มันชอบเล่น